กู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  อ้าวเบิ่งไก่พี่น้องเบิ่งไก่ อันนี้ มันสิเป็นคอกไก่คอกเป็ด ไก่ก็มีตัวใหญ่ๆก็มาแนะนำให้ พี่น้องเบิ่งการเลี้ยงไก่ธรรมชาติ กูกูกู กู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  อ้าวเบิ่งไก่พี่น้องเบิ่งไก่
ไก่จักโตนี่อ่ะ
60ตอนนี้เหลือ60ตัว
แล้วเป็ดเด้
เป็ดนี่มันสิมีเป็ดใหญ่อยู่3ตัวเป็ดน้อย8เบิ่งเบิ่งไก่เบิ่งนี่ละเล่าไก่เล่าห่าน
ก็เห็นมันมารวมๆหลายๆนะแม่
บ่ได้เอาเข้ามานั่นเนาะมันย่านเลยคนแตกต่างมา มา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  เข้าเร็วๆ ตื่น ไปทางไหนแน่โว้ย่านบ่มีเขา ใช่เป็ดน้อย กล
อันนี้อย่างเนี่ย
อันนี้เป็ดน้อยนะ เป็ดน้อยกับไก่น้อย
จ้ะพี่น้องบัดนี้สิพาไปเบิ่งกบเนาะจ้ะ พาไปเบิ่งกบว่าเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ
ตัวใหญ่เป็นออกเปิดให้เบิ่ง ได้ลายก็เอาไปขาย
เอา มีหอดปูพี่น้องเอ้ย
ปูกบอยู่ กินเงี้ย
เทิงกบเทิงปูอยู่น้ำกันเนาะจ้ะ
ลองกินเนี่ย
มันเป็นหัวอาหารอีหยังเนี่ยอ่ะ ปลาดุกโอ้กินน้ำกันบ่
กินเนี่ย
ได้ขายจากเทื่อแล้วเนี่ยอ่ะ
ได้ขาย2เที่ย
2เทื่อแล้วบ่ นี่เหลือแต่พอพันแม่พันเนาะ ตัวสีอัน นวลๆนี่ตัวแม่หรือตัวผู้เนี่ยอ่ะตัวแม่บ่
นี่ดำ
ตัวดำๆนี่ตัวผู้บ่ <laughs> ตกใจนิดๆคนอันนี้เป็นปูพี่น้องเอ้ย
ปูเอาออกเศร้า
เลี้ยงจังใดอ่าเลี้ยงปู
เอาหัวหารนี่แหละกินแต่ว่าอาก็เอาไปขายเมื่อวานนี่อาก็ออกไปขายแล้วอาก็เอามาไว้อาก็เอาหัวหารให้แล้วก็เอาปลาให้
อืม
ใส่ไว้จั่งซี้ล่ะ มันก็กิน
เอ้ามันอยู่จั่งซี้หวะ มันกินหยังเป็นอาหารบัดเนี่ย
หัวอาหารนี่ล่ะ หัวอาหารให้ มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะเวลานั้นเราก็เอาน้ำให้มัน
กินอยู่แม่นบ่ อืมขายได้เทื่อละจักบาทนี่
เอาออก ขายตัวละ2 บาทเอาออกงวดละ80งวดละ50
อืม เด้อจ้าเด้อไปให้ปลาจ้ะมาแล้วมาแล้ว ยังบ่น้อปลาเนี่ยเนาะแห้งน้ำท่วมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีอยู่เนาะจ้าปลาเฮาเนาะ
โอ้ก็คือบ่หลายปานใดว่าปีนี้ ตัวมาตัวบ่แดด ปลายังมาได้เข้า
อ๋อแต่ปลาบ่ได้ไปแม่นบ่เนี่ย
ไปแน่บ่ไปแน่
อืม
ตอนบ่าย บ่ายมามันกำลังเข้ามาปลาละ ตัวใหญ่มาแล้วตัวน้อยก็บ่ใจร้ายที่มีดินทำกินเฮ็ดเป็นเกษตรกร เศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากได้มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาชีวิตนี้ มีความสุขหลาย ถึงสิบ่รวยก็มีความสุขมีชีวิตชีวาอยู่นำป่าน้ำไก่น้ำหัวน้ำสวน น้ำผลไม้รากไม้สิ่งที่เฮ็ดได้ภูมิใจเบิดทุกอันทุกอย่าง